ตอนนี้น้ำมันขึ้นไม่ค่อยสูงนะครับ เราก็เลยต้องขนส่งไปที่เรือใหญ่ด้วยวิธีทางนี้นะครับ เราต้องลุยน้ำทะเลนะครับ น้ำก็อยู่ประมาณเอวได้ ซึ่งปกติแล้วเราจะส่งถังออกซิเจนผ่านท่าเรือ แต่วันนี้มันแปลกไปต้องใช้แรงงานนะครับ เราส่งมาผ่านทะเลแบบนี้เลย ซึ่งบอกนะครับว่า โอ้โห ลำบากจริงๆเลยครับ นี่เป็นเพื่อนผมนะครับ แต่ละคนก็เป็นช่างเชื่อม แล้วเราก็ส่งถังลมแบบนี้เลย เพื่อนผมเนี่ยเป็นช่างเป็นช่างอินโดหมดเลยนะครับ แล้วเนี่ยเราก็ก็กำลังยกถังลมอยู่ ทีแรกก็ยกถังละสองคน ไปไปมาๆแล้วมันรู้สึกช้าไปอ่ะ ก็เลยยกไปเลยถังเดียว ง่ายๆไปเลย จะได้เสร็จไว เพราะว่าวันนี้เรามายกด้วยกันแปดคนนะครับ แปดคนก็แปดเที่ยว ถ้าคนหนึ่งก็สองเที่ยวก็ได้สิบหกแล้ว มันจะไวมาก เพราะว่าถังลมที่เราเอามาเนี่ย ทั้งหมดก็ประมาณยี่สิบกว่าถังได้ เขาก็เลยทำแบบนี้เลย จะได้เสร็จไว แต่ผมเคยยกแล้วครั้งหนึ่งจะบอกว่าโคตรหนักเลยครับ คือมันก็ประมาณนั้นเลยครับ เนี่ยเราเอาไปขึ้นที่รถปิกอัพนะครับ เป็นปิกอัพซูซูกิ ขับเคลื่อนสองล้อหลัง อืม แบบนี้เลย ปกติเราไม่ได้ขนย้ายผ่านทางนี้นะครับ ปกติแล้วเราจะผ่านท่าเรือ และนี่ก็อีกงานหนึ่งครับ ยกเหล็กฉากหน้าแปดยาว หนึ่งจุดห้า เมตร จากเดิมเนี่ยเราวางแผนไว้ว่าจะยกไว้บนบ่าสองคนหน้าหลังนะครับ แต่ปรากฏว่าโอ้โหมันไม่ไหว มันหนักไปหน้าแปดบ่าคนขนาดเท่าไหร่เอง แล้วมาวางเหล็กฉากแปดนิ้วเนี่ย โอ้โห ไม่ไหวจริงๆ แล้วเนี่ยคือมันหนักประมาณแปดสิบโล แล้วก็เป็นเหล็กฉากแหลมๆแบบเนี้ย อื้อหือ ไม่ไหว ผมกลัวเพื่อนผมจะเหนื่อย แล้วดูอย่างนี้ครับ เป็นแท่งหนึ่งสี่คนไปเลย แล้วรอบนี้เราก็ใช้แปดคน แล้วพวกเขาก็จะยกแบบนี้ประมาณแปดเที่ยว เพราะว่ามีแปดเส้น คนละ อ่า กลุ่มละสี่เที่ยว มันก็จะเสร็จไวดูดิ แล้วมันจะยกได้ที่ไหนแท่งละสองคนไม่ไหวหรอก